ทุกท่านทุกคน
เขียนนำก็ดีเดี๋ยวผมก็จะลูกหลานนะครับ
ที่จะ เข้าเจิมหน้าผากจารที่ฝ่ามือ
วัน เรียก
นะท่านใจเย็นครับฝ่ามือเช็ดฝ่ามือให้แห้งนะเช็ดฝ่ามือให้แห้งนะครับอาจจะมีผลต่อเวลาท่านครูบาท่านจามที่ฝ่ามือนะเดี๋ยวจะไม่ติดนะเพราะว่าจะเป็นเหงื่อนะครับจะเป็นเหงื่อนะครับเช็ดให้แห้งนะครับนะท่านใดจะ เจิมกระเป๋าสตางค์นะเจิมโทรศัพท์มือถือเตรียมไว้ได้เลยนะครับเปิดโชคเปิดลาภหนุนดวงตามวาระ20 บาทหรือแล้วแต่ศรัทธานะครับเรียนเชิญบริเวณภายในเต็นท์สีขาวนี้ได้เลยนะครับเรียนเชิญครับท่านใดจะร่วมอนุโมทนาบุญนะทำบุญนะบริจาคโลงศพไร้ญาตินะเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษผู้ล่วงลับนะครับเรียนเชิญครับตามกำลังศรัทธาเขียนชื่อเขียนนามสกุลนะวันนี้ฝากชื่อไว้เป็นทุนฝากนามสกุลก็จะได้ไว้ใช้สำหรับในการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามนะโบสถ์วิหารลานเจดีย์ยังคงต้องอาศัยสายทานศรัทธาของพี่น้องนะอีกหลายจุดหลายสถานที่กันเลยทีเดียวนะเรียนเชิญนะครับนะบริเวณด้านฝั่งทางด้านนู้นด้านหน้านะองค์ศาลเจ้าหลักเมืองนะครับเรียนเชิญครับกราบสักการะขอพรกันได้นะตั้งจิตอธิษฐานเรียนเชิญครับภายในเต็นท์ประรำพิธีสีแดงๆนะด้านหน้าโลงงิ้วนะครับก็จะมีองค์เทพเจ้าต่างๆที่อัญเชิญมาจาก
ครับสาธุ ปีนี้
ศาลต่างๆในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาของเรานะเข้าไปกราบสักการะนะก็จุดเดียวนะครบทั้งหมด
ให้จัด ประพิธี
18 ศาลเจ้าด้วยกันที่อัญเชิญมาจากศาลเจ้าต่างๆในเขตอำเภอเมือง
บอก ผมขออนุญาตเรียกพระอาจารย์มหาบอยครับเพราะผม
นะครับวันนี้จุดเดียวครบทั้ง 18 ศาลเจ้านะครับเรียนเชิญทุกท่านทุกคนนะครับ
แม่ครับผมเรียกว่าลูกหลานท่านเคารพ ท่านเป็นผู้จัดประพิธีอย่างสวยงามครับสวยงามอลังการยิ่งใหญ่นะครับสวยงามมากนะครับประพิธีเนี้ยเพื่ออะไร เพื่อเป็นประเพณีปฏิบัติทุกๆปีว่า เทพฝ่ายจีนหรือเจ้าพ่อหลักเมือง